ขี้เกียจยังไงให้ได้เงิน จะบอกว่าก่อนหน้านี้เอลลี่นะคะ เป็นคนที่คิดว่าเงินอ่ะมันหายากมากๆ และเอลลี่เชื่อว่าทุกคนต้องคิดเหมือนกัน เพราะว่าอะไรเราจะอิงจากเศรษฐกิจ อิงจากสภาพแวดล้อมครัวคนรอบข้างแล้วก็อิงจากสิ่งที่เรามีอยู่ แต่เอลลี่อยากจะบอกว่าจริง ๆ แล้วอ่ะเงินมันหาง่ายนะคะ แล้วก็เราสามารถที่จะขี้เกียจโดยที่เราสามารถหาตังค์ได้ง่าย นั่นก็คือการทำในสิ่งที่รักสิ่งที่เราชอบค่ะ ที่เราทำในสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราชอบอ่ะมันเหมือนพลังงานฟรีอ่ะทุกคนนึกออกไหมเคยไหมที่เหมือนกับว่าเรานั่งทำงานหรือนั่งทำงานอดิเรกอะไรสักอย่างแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเวลามันผ่านไปเร็วจัง เพราะว่าเรามีความสุขกับสิ่งที่เราทำไหมคะทีเนี้ยพอเราทำอะไรที่เรารักเราชอบอ่ะ ถ้าเรามีพลังงานที่ดีอ่ะพลังงานที่ดีเท่ากับพลังเงิน ฉะนั้นถ้าอยากขี้เกียจเราได้ตังค์นะคะ เราต้องทำในสิ่งที่เรารักที่เราชอบ เพราะว่าถ้าเรามีพลังงานดีๆ มันก็จะดึงดูดเงินทองเข้ามาได้ง่ายมากๆ เวลาทำอะไรมันก็จะเกิดความคิดสร้างสรรค์ ถ้าใครที่อยากหาเงินง่ายๆ เอลลี่อยากจะบอกว่า